สวัสดีค่ะเพื่อนๆ maple นะคะจากช่อง Maple Story ค่ะวันนี้แบบเราตื่นสายมากเลยแต่เราอยากแต่งหน้าแบบเร่งด่วนแล้วก็มีเวลาให้ maple แค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะในการแต่งหน้าดูซิว่าจะทันหรือเปล่าอะจับเวลากันก่อน นี่ค่ะ จับเวลาแล้วรีบแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะวันนี้เรามีตัวช่วยจาก CUTIS ยู วี Protection and Foundation Cream นะคะก็จะเป็นกันแดดด้วยแล้วก็เป็นรองพื้นไปในตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะจ๊ะสาวๆนะคะ นี่แค่พูดนี่เราก็กินเวลาไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็ทาไปที่ใบหน้า นี่ค่ะ นี่ เกลี่ยได้เลยอุ้ยเกลี่ยง่ายมากไม่ต้องใช้แปรงอะไรเลย ก็ ประหยัดเวลาให้คนสาวๆแต่งหน้าได้เร็วขึ้น เขากลืนกับสีผิวเราดีอะคือรู้สึกหน้าแบบไม่วอกไม่ลอย แต่งแค่นี้ได้ไหมออกจากบ้านจริงๆก็ดีนะ แบบไปออกกำลังไปไปออกกำลังกายไปฟิตเนสอะไรอย่างนี้ ทาคอนิดนึง นี่ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วอะ <laughs> คิ้วยังไม่มีเลย เขียนคิ้วเขียนคิ้ว ฉันจะเขียนเบี้ยวไหม นี่เราผ่านไปหนึ่งนาทีสี่สิบวิแล้วนะ ก็เหมือนกับเวลาบางทีเราแบบ <coughs> เราจะไปทำงานไม่ทันแล้วเราจะไปเรียนไม่ทันแล้วอะเออเราก็แบบแต่งหน้าในวันรีบๆอาจจะไปแต่งบนรถอะไรอย่างเงี้ย วิธีนี้ไปใช้ได้นะ อืม ใช้ได้ไหม ทาแป้งไปเลย รู้สึกว่าใช้แบบกันแดดของเขาเนี่ยรู้สึกหน้าเนียนเขามีคอลลาเจนด้วยนะช่วยบำรุงผิวนะคะแล้วก็ปกปิดพวกจุดด่างดำความหมองคล้ำได้ดีอันนี้เราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะเราทาแป้งเลย รีบจัด ทาไปสองนาทีครึ่งแล้ว ทาปากเลยแล้วกัน หน้าสีนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรีบรีบรีบ เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ฉันเอาลิปออกมาไม่ได้ ทาติ้นทาติ้นนิดนึง กรีดอายไปเลยแล้วกัน ทันไหมทันไหมอีกหนึ่งนาที อีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะเย้ นี่เหลือเวลาอีก ตั้งครึ่งนาที นี่ค่ะเป็นเวลาที่เราใช้ไปทั้งหมด นี่ อุ้ยปรบมือให้ตัวเอง เห็นไหม เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็ออกจากบ้านได้ละ คือแบบอาจจะไปเดินห้างหรือแบบวันไหนที่เรารีบจริงๆอย่างเงี้ย ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากโชว์หน้าสดเลย เอาแบบพอให้ตัวเองพอรอดไปก่อนเนี่ย วิธีนี้ใช้ได้เลยนะ สี่นาทีครึ่งเราก็รีบออกจากบ้านเพ่นแนบไปได้เลยค่ะ เออ ปรบมือ แต่ยังไงก็ฝากไว้นะคะสำหรับ CUTIS ยู วี Protection and Foundation Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ก็จะช่วยปกปิดพวกจุดด่างดำต่างๆ เป็นครีมกันแดดแบบรองพื้นในตัว คือพอทาไปแล้วเกลี่ยได้ดีมากเลยอะทุกคนนะคะ กันแดดกันน้ำกันเหงื่อก็ไม่ต้องกลัวเป็นคราบในระหว่างวันนะ เวลาเกลี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะแบบ เนื้อเขาจะเนียนมากนะคะ ใครเป็นรอยสิวจุดด่างดำต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลใจ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน นะคะ พอทาไปอุ้ยเกลี่ยง่าย อันนี้ไม่ต้องใช้แปรงอะไรเลยแค่นิ้วมือเรา กลิ่น เดี๋ยวไม่มั่นใจ เหมือนจะไม่มีกลิ่นเลยนะ เนี่ย เห็นไหมทาไปแล้วรู้สึกแบบเออ ดีอะเกลี่ยง่ายดีทำให้เราแบบรู้สึกประหยัดขั้นตอนในการแต่งหน้าจังเลย จริงๆแบบ ไม่ต้องใช้เยอะเลย พอใช้ไปปุ๊บเนี่ย เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวนะ เพิ่มความอ่อนเยาว์ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจเข้าไปคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กับ CUTIS ยู วี Protection and Foundation Cream เอาละค่ะ ยังไงก็ฝากไว้เลยนะกับ Maple จาก Maple Story กด Subscribe กดกระดิ่งได้นะ กิ้ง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 ไปละ บ๊ายบาย